เรามาอยู่กันในช่วงเทศกาลของการเข้าพรรษานะครับ แล้วก็การงดเหล้าเข้าพรรษาสำหรับอาสาฬหบูชาปีนี้นะครับ ได้มีประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดวันห้ามขายเครื่องแอลกอฮอล์ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2558 ลงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ ห้ามมิให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษายกเว้นการขายเฉพาะร้านค้าปลอดอากรภายในอาคารท่าอากาศยานนานาชาติ หากผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 มาตรา 39 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เดี๋ยวมาดู รายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับกระผมอีกแล้วนะครับ วันนี้กับทนายบอลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการ ขายเหล้าในเทศกาลเข้าพรรษาหรือวันหยุด สำคัญต่างๆของศาสนานะครับ นอกจากมีการประกาศของ สำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการห้ามขายเหล้าในวันสำคัญต่างๆของศาสนาแล้วเนี่ยพรบควบคุมเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์ 2551 มาตรา 32 ยังห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือ จูงใจ ให้ผู้อื่นดื่มตามโดยตรงหรือโดยอ้อม เช่นการโพสต์ Facebook มีเหล้ามีขวดเหล้าติดอยู่ชักชวนแบบนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ การโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์ใดๆโดยผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทให้กระทำได้โดยเฉพาะการใช้ข้อมูลข่าวสารและความรู้เชิงสร้างสรรค์ของสังคมโดยไม่มีการปรากฏภาพของสินค้านะครับหรือบรรจุภัณฑ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น เว้นแต่เป็นการ ปรากฏของภาพสัญลักษณ์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสัญลักษณ์ของบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นนะครับ ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 นะครับหมวด 7 บทกำหนดโทษมาตรา 13 ระบุไว้ว่าผู้ใดนะครับ ฝ่าฝืนตามมาตรา 32 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากมีการฝ่าฝืนเกี่ยวกับการโฆษณาโทษจำคุกและโทษปรับจะสูงมากนะครับเข้าพรรษานี้ก็อย่าลืมงดเหล้าเข้าพรรษากันนะครับ เกี่ยวกับการงดขายเหล้า นะครับก็ ที่ห้ามขายก็คือ มีอยู่ 5 วันนะครับวันสำคัญพิเศษทางพระพุทธศาสนาก็คือวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา5วันนี้ห้ามขายนะครับ ส่วนการโฆษณานะครับการโฆษณาก็คือห้ามอวดอ้าง สรรพคุณเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ว่าดื่มแล้วไม่ทำให้เสียสุขภาพนะครับ 2 ห้ามใช้เซเลบดารานักกีฬานะครับหรือเด็กต่ำกว่าอายุ10 ปีเป็นผู้โฆษณานะครับ ห้ามแสดงภาพสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามชักจูงหรือเชิญชวนให้ซื้อ ห้ามให้รางวัลหรือของแถมหรือชิงโชค ห้ามใช้ภาพการ์ตูน และห้ามโฆษณาเกินเวลาก็คือตั้งแต่ 22 นาฬิกา ถึง ตี 5หรือ ตี 5นะครับถึงตี 5ก็คือนี่ก็เป็นหลักเกณฑ์ของการควบคุมเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งหากมีการฝ่าฝืนแล้วก็จะมีบทลงโทษตามที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการ ซื้อแอลกอฮอล์หรือขายแอลกอฮอล์ในช่วงวันหยุดก็จะถือว่ามีความผิดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยู่ในช่วงเทศกาล การ เข้าพรรษาก็ อย่าลืมนะครับ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับเพื่อสุขภาพและสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นสาระเป็นข่าวเกี่ยวกับการเอามาพูดให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องกับผมอยู่ได้รับรู้รับฟังเกี่ยวกับการห้ามขายเหล้านะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับการ ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับหากใครมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมหรือมีความคิดเห็นดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ